สำหรับดราม่าของพี่ญาคนรุม มาสู่ EP ที่ 7 สำหรับโรสคนรุม งานนี้เนี่ยงานหยาบละโรสจัดงานหยาบให้พี่ยาชุดใหญ่ เพราะ EP 7 เนี่ยเป็น EP เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง ไม่ได้เป็นการวิพากษ์วิจารณ์แล้วว่าพี่ยาคิดเงินคนพี่ยาน้ำพริกพี่ยาไม่เลิศรสชาติติติงไม่ใช่แล้ว งานนี้เรียกว่าจัดทัวร์สรรพากรมาให้พี่ยา ซึ่งน่ากลัวพอสมควร เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องเงินเงินทองทอง งานนี้มันน่ากลัวเหลือเกิน ยิ่งกว่าในลักษณะของการนักร้องที่ส่งเรื่องร้องเรียน แต่อันนี้ส่งไปหาสัมภาคุณนะ เริ่มเลย ภาษีคือหน้าที่ของทุกคนที่ต้องจ่าย ทำไมไม่รับเงินโอน รับแต่เงินสด หลายๆคนก็รู้จากการให้สัมภาษณ์ของพี่ยาว่านางซื้อโกดังมูลค่า 30 ล้านด้วยเงินสดๆ ซึ่งซื้อเมื่อปลายปีที่แล้ว และยังมีบ้านอีกหลายหลังที่พี่ยาให้สัมภาษณ์ว่าซื้อเงินสด แต่เมื่อลองไปดูงบการเงินบจก.บริษัทจำกัดนะครับ พี่ญาคนรุมนำส่งแก่สรรพากรในปี 2566 พี่ญาคนรุมนำส่งสรรพากรว่าตัวเองมีรายได้ 114 ล้านกำไรก่อนขาดทุนสุทธิ หรือกำไรที่ยังไม่หักภาษีคือ 1.8 ล้าน ส่วนกำไรขาดสุทธิ หรือหลังจากหักภาษีเรียบร้อยแล้วแค่ประมาณ 1.5 ล้าน เท่ากับพี่ยาเสียภาษีเงินได้ 3.8 แสนบาท จึงเป็นที่มาว่าทำไมรับแค่เงินสด ก็ดูจากภาษีที่เสีย ตกเฉลี่ยแค่เดือนละ 3.1 หมื่นบาทเท่านั้นเองนะฮะ เท่ากับว่ารายได้เฉลี่ยต่อเดือนล้านนิดๆเองเหรอ คนสงสัย จึงได้เกิดข้อสงสัยในเมื่อส่งกรมสรรพากรว่ามีกำไรแค่นี้ แต่ทำไมสามารถซื้อโกดังด้วยเงินสดจำนวนมากขนาดนั้นได้ จะบอกว่าขายสมบัติเก่าคงไม่ใช่ เพราะพี่ยามีชื่อเสียงมาได้ประมาณแค่ 5-6 ปีเท่านั้นเอง อันนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของกรมสรรพากรนี่ยายโรสเรียกทัวร์สรรพากรลงพี่ยาแล้ว ที่จะต้องไปรื้อไปตรวจสอบว่างบการเงินบจก.พี่ญาคนรุมนำส่งนั้นมีการแต่งบัญชี เพื่อทำการหลีกเลี่ยงภาษีหรือไม่ และควรตรวจภาษีย้อนหลังด้วยนะคะ เพราะที่ทราบมาหน้าร้านบจก.พี่ญาคนรุม ช่วงแรกไม่รับเงินโอน แต่มีแค่เงินสดเท่านั้น งานนี้ก็ต้องบอกว่ายายโรสจัดงานหยาบให้พี่ยาไปแล้ว ก็เรียกทัวร์สรรพากรไปตรวจบัญชีพี่ยา ทีนี้มันจะซวยกันไปหมด เพราะว่าผู้ตรวจบัญชีเอ่ยก็จะซวยด้วย ผู้สอบบัญชีก็จะซวยด้วยหรือเปล่า เจ้าหน้าที่แผนกบัญชีงานนี้อาจจะมีการลาออกหรือไม่อย่างไรก็ต้องมาดูอีกที ซึ่งอันนี้เจ้าหน้าที่ของบัญชีเองจะต้องออกมาช่วยพี่ยาเขาชี้แจงต่างๆนานาแล้วว่าเงินรับเงินโอนเงินได้เงินสุทธิอะไรยังไงเท่าไหร่ ส่งสรรพากรไปยังไงเท่าไหร่ อ่ะก็ว่ากันพี่ยาเขาอาจจะมีหลายบัญชี อาจจะเอาบัญชีส่วนตัวรับ แล้วก็เสียบัญชีภาษีบุคคลธรรมดาหรือเปล่าอันนี้ ต้องให้ความเป็นธรรมพี่ยา เดี๋ยวว่ากัน